อัปเดตหน้างานบ้านไร่ดำเนินค่ะ ตอนนี้ถึงขั้นตอนการทำโครงหลังคาแล้วค่ะ ส่วนประกอบของโครงหลังคานะคะ ก็จะมีอาเสคือดั้งอกไก่จันทัน แต่แล้วก็เชิงชายค่ะ โครงหลังคาของเรานะคะ จะใช้เป็นเหล็กตัว ซี ขนาดร้อยแล้วก็ร้อยยี่สิบห้าค่ะ
อัปเดตงานมุงหลังคาค่ะ หลังนี้นะคะ ลูกค้าเลือกใช้กระเบื้องเพสทีจสี Choco Brown ค่ะ คุณสมบัติพิเศษ บางเนียนเท่ น้ำหนักเบาแต่ยังคงความแข็งแรง ผิวสัมผัสเรียบเนียน เพิ่มลุคโมเดิร์นให้บ้าน รู้กันไหมคะว่าข้อดีของอิฐมอนตันคืออะไร วันนี้ไปดูกันค่ะ อัปเดตหน้างานบ้านไร่ดำเนินนะคะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของงานก่ออิฐค่ะ เราก่อผนังด้วยอิฐมอนตันนะคะ ที่จะมีลักษณะเนื้อแน่นแข็งแรงทนทานค่ะ สำหรับงานที่ต้องการความแข็งแรงเป็นพิเศษ เช่น ผนังรับน้ำหนักเสา เป็นกระบวนการก่ออิฐที่ใช้ความประณีต นี้จะเป็นโซนข้างบ้านนะคะ และด้านนี้เป็นงานก่ออิฐโซนหลังบ้านนะคะ
ขั้นตอนการทำเอ็นทับหลังนะคะ เราจะวางแบบไม้ค่ะ วางเหล็กด้านในนะคะ แล้วก็ตรวจสอบระดับเงาเอ็นค่ะ หลังจากคอนกรีตแข็งตัวสมบูรณ์นะคะ เราจะแกะแบบค่ะ หลังจากนั้นเราถึงก่ออิฐขึ้นไปด้านบนค่ะ เอ็นทับหลังนะคะ จะช่วยรับน้ำหนัก ช่วยกระจายน้ำหนักให้ผนังสมดุลค่ะ จะเพิ่มความแข็งแรงให้ผนังโดยรวมนะคะ ทนแรงสั่นสะเทือนจากลมจากแรงกระแทก ตรงนี้นะคะจะช่วยให้วงกบแข็งแรงไม่บิดงอค่ะ ด้านนี้นะคะจะเป็นวงกบประตูค่ะ เราก็จะตั้งวงกบแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูด้านในนะคะ งานก่ออิฐเททับหลังเราจบแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นงานฝังท่อไฟค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ งานก่ออิฐเททับหลังตั้งวงกบ แล้วก็ฝังท่อไฟของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ งานต่อไปนะคะ จะเป็นงานจับเสียมฉาบค่ะ จะพามาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยค่ะ